บริษัทซัมซุงประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชนเป็นบริษัทในเครือซัมซุงซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกจุดยอดแรงอันดับหนึ่งที่มีความสำคัญต่อผู้บริโภคมากที่สุดในโลกในปัจจุบันซัมซุงมีมูลค่าแบรนด์หรือแบรนด์แวลูสูงถึงล้านล้านบาทสินทรัพย์รวมมากกว่า25.57ล้านล้านบาทซัมซุงมีบริษัทในกลุ่มธุรกิจต่างๆถึง26บริษัท ดำเนินการอยู่ใน89ประเทศทั่วโลกมีพนักงานกว่า4,90,000คนและมีรายได้ในปี2,561สูงถึง11.23ล้านล้านบาทเรือส u ุมแบ่งกลุ่มธุรกิจ3กลุ่มธุรกิจได้แก่กลุ่มเทคโนโลยีสารสนเทศกลุ่มบริการด้านการเงินและกลุ่มอุตสาหกรรมและธุรกิจบริการซัมซุงไลฟ์อินชัวร์ c e จัดตั้งและจดทะเบียนเป็นบริษัทที่เจ็ดของประเทศเกาหลี เริ่มดำเนินธุรกิจตั้งแต่ปีพุทธศักราช2500ด้วยทุนจดทะเบียนสูงถึง100ล้านบอรมีจำนวนลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจมากกว่า8ล้านกรมธรรมและยังเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์โดยถือหุ้นสูงถึง25%ปัจจุบันซัมซุงประกันชีวิตครองส่วนแบ่งทางการตลาดสูงถึง23%มีสินทรัพย์สูงถึง8.4ล้านล้านบาทมีไรายได้รวม 9.3แสนล้านบาทรายได้สุทธิมากกว่า50,000ล้านบาทจำซุงประกันชีวิตประกอบธุรกิจด้านการประกันชีวิตในต่างประเทศแล้ว6ประเทศและมีแผนขยายธุรกิจเพิ่มเติมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียใต้อีกหลายประเทศในปี2540บริษัทจำซุงประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชนได้ถือกำเนิดขึ้นในประเทศไทย จากการร่วมทุนระหว่างยักษ์ใหญ่ของไทยได้แก่เครือสหพัน์์สานาประสบการณ์ระดับสากลของซัมซุงไลฟ์อินช r a รันโดยใช้ชื่อบริษัทว่าไทยซัมซุงประกันชีวิตในปี2564ได้เปลี่ยนชื่อและจดทะเบียนเป็นบริษัทซัมซุงประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชนเพื่อเพิ่มภาพลักษณ์ขององค์กรให้มีความเป็นสากลมากยิ่งขึ้น และเพื่อเตรียมพร้อมในการก้าวสู่การกเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังเต็มตัวโดยมีทุนจดทะเบียนสูงถึง3,200ล้านบาทมีมูลค่าสินทรัพย์รวมสูงถึง16,022ล้านบาทและมีอัตราส,ส่วนความเพียงพอของเงินกองถุนสูงถึง274เ a m s u n g ุงประกันชีวิตประเทศไทยให้ความสำคัญในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการในแต่ละช่วงชีวิตของลูกค้าและเรายังมุ่งมั่นพัฒนาทั้งทางด้านการดำเนินธุรกิจด้านช่องทางจัดจำหนา่ายด้านการบริการและด้านผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องต่อไปซัมซุงประกันชีวิตอีกหนึ่งทางเลือกที่ฉลาดเพื่อชีวิตคุณ ไม่ต้องเจอหน้าก็ซื้อประกันชีวิตได้ผ่านช่องทางดิจิตอล f อปครับผมรับสับฝ่ายขายทินดีบริการผูร้ลูกค้าผ่านช่องทางออนไลน์ทั่วประเทศครับผมเพยประกันชีวิตเพื่อลดหย่อนภาษีคุ้มครองทันทีครับผมดิจิตอลเฟสูเฟสผมทำได้คุณก็ทำได้ครับผม